ตั้งใจให้ได้เลยลูกให้ยันนี้เลยนะลูกนะตั้งใจให้ได้ รางวัลใส่โรงเรียนเลยลูกเออน่ะเออน่ะไปเดินเข้าไปเลยลูกไปเออบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเออน่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวีรพัฒน์เทศลุดชื่อเล่นชื่อก้าวอายุสิบเอ็ดปีครับเรียนอยู่โรงเรียนประชาสรรค์วิทยาครับ
นี่สำเนียงนี้มาจากจังหวัดไหนเนี่ย
จังหวัดพิษณุโลกครับ
หนุ่มพิษโลกหนุ่มพิษโลก
หนุ่มพิษโลกนะฮะ
อ่ามากับใครครับลูก
มากับย่าแล้วก็คุณครูครับ
อ๋อคุณย่าคุณครู
ปู่มาไหมปู่
ปู่ไม่มาครับเพราะเดินไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อมากับย่าคุณพ่อคุณแม่ล่ะครับ
คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันครับ เขาเลิกกันตั้งแต่ผมอยู่อนุบาลสองต่างคนต่างแยกมีครอบครัวใหม่ครับ ผมก็ อาศัยอยู่กับปู่กับย่ามาตลอดครับ ไม่เหงาครับ เพราะว่าก็มีความสุขดีครับ ตอนนี้ปู่กับย่าก็ไม่ได้ขึ้นไปนอนที่บนบ้านแล้วครับ
มันขึ้นไม่ไหวครับ เราอยากจะขึ้นไปนอนแย่แล้วมันขึ้นไม่ไหว
ขึ้นก็ต้องคลานขึ้นไปอ่ะ แล้วก็เสื่อเนี่ยเอาผ้าปูเอาเสื่อแล้วก็ผ้าปูนอนกันเนี่ย
อืมงั้นก็คือหลักๆเราก็อยู่กับคุณปู่คุณย่าเนาะ
ครับ
คุณปู่คุณย่าทำงานหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับ
อืม
ทำสวนกล้วยครับ
อ๋อแล้วได้ช่วยอะไรที่คุณปู่คุณย่าบ้างไหมฮะ
แล้ว
บางทีผมก็ไปช่วยย่าขายกล้วย บางทีก็ช่วยย่าตัดกล้วยบ้างครับ
อ
อืมื
ม
แล้วเงินที่หามาได้นี่ทุกวันนี้พอใช้กันไหมลูก
ก็พออยู่ครับ
พออยู่
อืม อืม
อืม
ดีดีดีมากเลยนะ อ่าแล้ววันนี้มีของมาปูให้เราดูเนี่ยจะมาแสดงอะไรให้พวกเราดูครับ
โยนเปตองครับ
เป้าหมายสูงสุดด้านเปตองของหนูหนูฝันไปถึงขั้นไหนคะลูก
ระดับทีมชาติครับ
อืม วันนี้ความฝันที่อยากได้คืออะไรครับลูก
ได้อยากได้ที่นอนให้ย่ากับปู่ได้นอนกันครับ
หมายถึง
หมายถึง
ที่นอน
ที่นอนฟูก
ครับ
ทำไมลูก
เพราะผมเคยไปแข่งเปตอง ผมเคยนอนที่นอนแบบนุ่มๆ ผมก็ให้ย่าอยากนอนบ้างครับ
แค่นั้นเอง
คุณปู่คุณย่ามีความสำคัญกับลูกยังไงลูก
ย่าเขาดูแลผมมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อืมอืม
เขาก็หาเงินมาให้ผมไปโรงเรียนทุกวันครับ
เลยอยากตอบแทน
ครับ
โดยการทำให้คุณปู่คุณย่าได้นอนที่ที่สบายขึ้น
ครับ
สุดยอดครับ
สวัสดีครับ
ขอให้หนูเจริญเจริญลูกขอให้หนูเจริญเจริญขอให้บุญไหนที่ครูทำมาขอให้ส่งไปให้หนูเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ
ขอให้โชค ครับ
อ่ะมาอยากดู
อยากดูว่าเปตองน้องจะแม่นสักแค่ไหนเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับในกีฬาเปตองเนี่ยเขาจะมีลูกแก่นเป็นลูกเล็กๆในการแข่งขันเนี่ยถ้าทีมใดอยู่ใกล้ลูกแก่นก็จะมีโอกาสได้ชัยชนะมากกว่านะครับมือวางกับมือตีมีหน้าที่ต่างกันครับมือวางจะนำลูกไปใกล้ๆลูกแก่นและมือตีมีหน้าที่ตีลูกคู่ต่อสู้ให้ห่างจากลูกแก่นให้ได้มากที่สุด
อื ม
น้องก้าวของเราเนี่ยก็คือมือตีครับวันนี้ก่อนจะเข้าสู่ภารกิจมาโชว์ความแม่นยำกันก่อน
อืม
ก้าวลูกประจำที่ครับนี่เป็นการโชว์ความแม่นยำพื้นฐานนะครับ
ครับ
พี่ซุปอยากให้ก้าวโยนให้โดนลูกสามลูกนี้หนึ่งลูกนะครับ
นี่
มือตีมือตี
ลูกกลางครับ
วิญญาณทีมชาติมาละ
ลูกขวาครับ นี่โดนติดกันไม่มีเทคนะครับ โดนติดกันไม่มีเทคครับ
เรื่องนี้ต้องถึงนายกสมาคมเปตองแห่งประเทศไทยครับ
จริงๆฮะ
จริง
เก้าโจทย์ต่อไปพร้อมนะลูกโจทย์ต่อไปยากขึ้นอีกระดับครับ
นั่งครับเชิญครับ
ทีมงานครับอุปกรณ์ครับ
โอ้แม่นมากลูก
โจทย์นี้น้องก้าวจะต้องโยนลูกมาโดนลูกสีดำห้ามโดนสีเงินเลย มีโอกาสโยนสองครั้งต้องโดนทั้งสองลูก ลูกที่สองครับยากมากนะครับอันนี้
โหย
ที่ที่แสดงไปเมื่อสักครู่นี้จะบอกว่ายังไม่ใช่ภารกิจครับ
ยังอีกเหรอฮะ
ครับนี่คือโชว์ให้เห็นว่าเขาเก่งขนาดไหนครับ ลำดับต่อจากนี้ไปคือภารกิจจริงๆของรายการ Super Ten ครับ
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
โอ้ย
อุปกรณ์มาครับ
ฮะ
สิ่งนี้ครับมันคือไข่ไก่ครับ เอาลูกเหล็กออกไหมลูก
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ
โอ้ย
มั่นใจมั่นใจ เป้าหมายคือไข่ไก่นะครับ
สุดยอดแล้ว
ยังมีเก่งกว่านี้ครับ
ฮะ
ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
ไข่นกกระทา
ไข่นก
ปะท้อเอ้ย
ใจทำด้วยอะไร เออคุณซุปครับ
ครับ
เอาไข่จิ้งจกไปเลยไหมฮะ จะได้จบ
และเพื่อให้ผมไม่รู้สึกผิดบาปไปมากกว่านี้ ก้าวหนูวางเองลูก ฮะผมไม่ได้ทำน้องทำเอง
มองไม่เห็น
เอ่อมันไม่เห็นเลยนะลูก
ครับ
หนูเอาลูกเหล็กออกไหมลูก
ไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจสู้จริง
พร้อมนะลูก พร้อม ไปครับ เก่งจริงๆช่วยทำท่าดีใจลูกทำท่าดีใจ ทำท่าดีใจ
เออเออเมื่อกี้ดีใจเออคุณเงาะมีคอร์สเรียนการแสดงสักคอร์สไหม
มาลูกมา
เอาอย่างนี้ลูก หนูขอที่นอนนุ่มๆให้ปู่กับย่าใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ซุปจะให้โจทย์เพิ่มอีกหนึ่งโจทย์ ถ้าหนูทำได้นะพี่ซุปเห็นสภาพ บ้านเรือนของเราพี่ซุปจะขอให้ผู้ใหญ่ King Power ช่วยดูแลในส่วนนี้ให้กับน้องก้าว
ครับ
ลองทดสอบโจทย์ขำๆโจทย์นี้ไหมลูก ลองดูไหม
ครับ
ขอโจทย์ครับ
มีอะไรเล็กไปกว่านี้อีกเหรอฮะ ไข่อะไร
ไข่อะไร
มดแดง
ไข่ปลาเหรอ
สิ่งนี้ครับ
โอ้โห
ฮะ
อะไรครับน่ะ
มองไม่เห็นเลย
ไข่ปลาแซลมอน แต่รายการของเราไม่ได้ว่าใจร้ายเกินไปครับเราเลือกเม็ดที่ใหญ่ที่สุด
ไม่ใช่ใจร้ายครับอยากจะถามว่าใจคุณทำด้วยอะไรครับ
ครับ ใจที่เชื่อมั่นในความสามารถของน้องครับ
โอ้ครับผมครับผม
ให้หนูวางเองลูก
แล้วไม่ถามเด็กสักคำ
จับได้ไหม
<laughs> ว่าเด็ก
เอาเข้าปากไปเลยลูก
เอาไปวางลูก
มันเหมือนใครมาทำสิวหล่นแถวนี้
อ่า นี่นะครับ ให้โอกาสสามครั้งครับ
ได้ได้ได้ <laughs> จังให้เป้งเลยเอ้า
เก้าถ้ามั่นใจ เชิญเลยครับ
โดนไปแล้วนะ
พวกเราครับเก้าทำได้ไหมครับ
ทำได้ฮะ
พร้อม
ทำได้อยู่แล้ว
ไปครับ สุดยอด เก่งมาก ดีใจเหรอดีใจดีใจ เอาดีใจแบบมันๆลูกทำสำเร็จแล้ว เด็กจากพิษณุโลกคนนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องก้าวครับ
โอ้ยตายแล้ว
ไปหามาจากไหนต้องต้องชื่นชมทีมงานจริงๆว่าสุดท้ายแล้วคือฝีมือเนี่ยมันสุดยอด ดูปากผมนะฮะกล้องซูมมาที่ปากผมเรื่องนี้ต้องถึงนายกสมาคมเปตองแห่งประเทศไทย
ขอบคุณรายการก่อนที่ไปค้นหาน้อง เอาความสามารถของน้องมาโชว์ให้ได้ทุกคนได้เห็นกันตรงนี้ นอกจากเก่งแล้วกตัญญูอีกต่างหาก
ครับ
แต่สิ่งที่น้องยังขาด นึกว่าน้องขาดโอกาส มาเถอะวอนผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ครับ
นะฮะเก่งมากๆครับ
นี่เราเราเจอช้างเผือก นะเชือกที่มีมูลค่าสูงมากๆเลย มูลค่าของหนูมันได้มาจากใจนักสู้
ครับ
มูลค่าของหนูมันมาจากใจกตัญญู หลังจากวันนี้ไปนะลูก สิ่งที่หนูต้องทำเลยนะ ครูขอให้หนูนะ เห็นภาพตัวเองอยู่ในชุดติดธงทีมชาติทุกวันเห็นภาพเสร็จปุ๊บพูดทุกวันฉันเป็นทีมชาติ แล้วที่เหลือก็คือฝึกทุกวัน มันจะพาหนูไปถึงจุดนั้นได้แน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะลูก
ความฝันของเขาเล็กน้อยแต่กตัญญูมากครับอยากได้ชุดเครื่องนอนนุ่มๆให้กับคุณปู่คุณย่า ทั้งสามท่าน
โอ้โห
ไปกันเถอะ
พวกเราให้
ผ่านครับ
เรื่องราวชีวิตของน้องก้าวทั้งความสามารถและความกตัญญูรู้ไปถึงผู้ใหญ่ King Power ตั้งแต่น้องจะมาออกรายการแล้วครับ และนี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ King Power เตรียมมอบให้กับน้องก้าวครับมาเลยครับ
โอ้ยตายแล้วตาย โอ้ตายแล้ว
โอ้
ฟูกหมอนที่นอนและชุดเครื่องนอนทิวลิปสี่ชุดครับ มีอะไรอยากจะบอกกับปู่กับย่าไหมลูกอยากจะบอกกับปู่กับย่าว่า
ผมรักปู่รักย่ามากครับ และผมขอให้ย่ามีความสุข ครับ
คิดว่านี้จะนุ่มพอไหมลูกลองจับดู นุ่มไหมลูก นุ่มไหมครับ
นุ่มครับ
ลายไหนคุณย่าน่าจะชอบลูกโปเกมอน ย่าจะได้ไหมโปเกมอน ถามย่าไหม
ครับ
ถามย่าไหม
คุณย่าชอบโปเกมอนไหมครับ
คุณย่ามาแล้ว เลี้ยงหลานยังไงเก่งจังเลย
ก็เขาจะไปฝึกด้วยก็ใช้เขาไปเรื่อยกลางคืนกลางวันเขาไปทุกแห่งเลย
อืม
ห้ามเขาก็ไม่ฟังเขาบอกว่าไม่เหนื่อย
อืม
ถ้าอยากไปก็ให้เขาไป
สอนยังไงเขาเป็นเด็กดีกตัญญูแบบนี้ครับย่า
อ่าก็ให้เขาได้ทำดีๆอ่ะ
อืม
ให้เรียนหนังสือดีๆทำดีๆโตไปข้างหน้าจะได้มีความรู้เรียนสูง
อืม ย่าหอมแก้มหลานให้ดูทิ้งได้ไหม
ๆเนี่ย
อ
เนี่ย
ื ม อ่ะหลานหอมแก้มย่าทีหนึ่ง ย่าอยู่ต่อหน้าแล้วครับอยากจะบอกอะไรกับย่าเต็มที่เลยครับก้าวครับ
ผมรักย่ามากที่สุดแล้วครับ
โอ้ นี่คือเด็กที่กตัญญูเหลือเกินแล้วก็สิ่งที่เขาขอนะครับขอให้ให้ครอบครัวแต่ว่าไม่ได้มีขอให้ตัวเองเลย ที่หนูโยนโยนโยนทั้งหมดเนี่ยเป็นลูกของใครลูกเปตองเนี่ย
ลูกของที่โรงเรียนครับ
ตัวหนูเองมีลูกเปตองไหม
มีอยู่สามลูกครับ
วันนี้เรามีลูกพิเศษมอบให้ สำหรับน้องก้าวโดยเฉพาะครับขอลูกเปตองครับ
ชุด
นี่ครับ และนี่คือของขวัญของน้องก้าวมอบให้นะครับลูกเปตองชุดใหม่มอบให้กับน้องก้าวครับ วันนี้เรามีชุดเครื่องนอนทิวลิปให้กับน้องก้าวนะครับมีแถมลูกเปตองมอบให้แล้วก็จะปรับปรุงบ้านให้ด้วยเพื่อตอบแทนความกตัญญูของน้องก้าวรวมวันนี้ King Power มอบให้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ทำให้เราเห็นว่าเด็กไทยที่เก่งๆมีเยอะมากและเด็กคนนี้ทั้งเก่งทั้งกตัญญูขอบคุณจริงๆครับอัจฉริยะพันจิ๋วจากพิษณุโลกน้องก้าวครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณย่ามากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
รักมาก
ขอบคุณคุณครูด้วยนะฮะที่ที่พาเขามา
จริงๆ จริงๆคุณครูที่
คุณครูพาใช่
ใช
ฝึกสอนฝึก่ซ้อมให้เนี่ยอีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงนะ
ผมว่าเรื่องนี้อย่าลืมนะครับต้องถึง
เออ เป็นนายกสมาคมเปตองแห่งประเทศไทย
นายกสมาคม
เออก็คิดดูสิคุณ พวกเรากลับบ้านนอนเตียงนุ่มๆกัน
ฮะ
อืม
แต่วันหนึ่งที่เด็กคนหนึ่งที่เพิ่งได้นอนเตียงนุ่มครั้งแรกแล้วเขานึกถึงคนที่เขารักอ่ะ
ครับ อืม
โหนี่สุดใจเนี่ย
สุดใจขาดดิ้นจริงๆ
หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ ทีมงาน Super Ten ก็ได้เดินทางไปส่งมอบความฝันให้กับน้องก้าวถึงจังหวัดพิษณุโลกครับ
ปู่ย่าสวัสดีครับ
สภาพบ้านของน้องก้าวค่อนข้างทรุดโทรมและอาจใช้งานได้ไม่สะดวกนักสำหรับคุณปู่คุณย่าที่สูงอายุ ทางทีมงาน Super Ten จึงเริ่มลงมือปรับปรุงทีละส่วนทันที
คืนนี้นอนเลยมันนุ่มดี <laughs> ดีใจมากๆได้หลังคาได้บันไดได้ห้องน้ำได้ที่นอน นอนนุ่มๆภูมิใจมากเลยที่เราได้ มาอย่างเงี้ย รู้แลเราได้ใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง